วันนี้เรามาดูฟังก์ชัน inverse กันนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนนะ ไม่คุยกันแล้วนะคะ ฟังก์ชัน inverse หรือว่า inverse ของฟังก์ชัน inverse ของฟังก์ชันเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ inverse ของฟังก์ชัน จะเหมือนกับ inverse ของความสัมพันธ์ใช่ไหม inverse ของความสัมพันธ์ก็จะแบบไหนคะ เราเรียนมาแล้วนี้ inverse ของความสัมพันธ์ ก็คือ R inverse ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้น inverse ของฟังก์ชันก็ทำนองเดียวกันนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ตัว f นะคะ inverse เหมือนกับที่เราหา inverse ของความสัมพันธ์เลยนั่นก็คือนะคะ การสลับ x กับ y inverse ก็คือสลับสมาชิกตัวหน้าไปเป็นสมาชิกตัวหลังใช่ไหมสลับสมาชิกตัวหลังมาเป็นสมาชิกตัวหน้าก็คือการสลับ x y นั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เราหา inverse inverse ของฟังก์ชัน บางทีนะคะนักเรียนมันอาจจะเป็นฟังก์ชัน inverse หรือไม่เป็นฟังก์ชัน inverse ก็ได้นะคะคำว่า inverse ของฟังก์ชันกับคำว่าฟังก์ชัน inverse คนละอย่าง อันนี้คือ inverse ของฟังก์ชัน จะเขียนแทนด้วย สัญลักษณ์นี้นะคะ แต่ว่าฟังก์ชัน inverse นะคะ จะเขียนด้วยสัญลักษณ์นี้ นั่นหมายความว่าฟังก์ชันที่เราเอามาหา inverse แล้วมันก็ยังคงเป็นฟังก์ชันอยู่เหมือนเดิม ครูพูดแบบนี้นักเรียนอาจจะสงสัย อย่างเช่น ครูกำหนดให้นะคะ f เป็นฟังก์ชันเนาะ ฟังก์ชันก็คืออย่างเช่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาแค่นี้พอ inverse ของฟังก์ชันคืออะไร ก็คือการสลับอะไรคะ การสลับคู่อันดับนะคะ จากคู่อันดับหนึ่งสองก็คือคู่อันดับอะไรคะ สองหนึ่ง จากคู่อันดับสามสี่ก็เป็นอะไร สี่สาม นี่คือ นี่คือ inverse ของฟังก์ชัน แล้วเรามาพิจารณาว่าไอ้ inverse ของฟังก์ชันที่เราหาได้เนี่ย มันยังคงเป็นฟังก์ชันอยู่ไหม เป็นไหมคะ เป็นไหมเนี่ย เป็นไหม เป็น มันยังคงเป็นฟังก์ชันอยู่ การที่เราเอาฟังก์ชันมาหา inverse ของฟังก์ชัน และ inverse ของฟังก์ชันก็ยังคงเป็นฟังก์ชันอยู่ ลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่ามันเป็นฟังก์ชัน inverse เนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยนะคะ เนี่ยแสดงว่าฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชัน inverse นะคะ อ่า เป็นฟังก์ชัน inverse นั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าครูกำหนด อ่า สมมุติครูกำหนด f คือเซตของหนึ่งสองนะคะ แล้วก็สองสอง สมมติว่าครูกำหนดเซตของคู่อันดับหนึ่งสองกับสองสองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหา inverse ของฟังก์ชันก็จะได้อะไรคะสองหนึ่งกับอะไรคะสองสองถามว่า inverse ของฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันไหม ไม่เป็นนะคะ มันไม่เป็นเพราะอะไรคะ โดเมนซ้ำใช่ไหม พอโดเมนมันซ้ำแสดงว่า inverse ของฟังก์ชันนี้ไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็เลยเรียกว่ามันไม่เป็นฟังก์ชัน inverse นั่นเอง ไม่เป็นฟังก์ชัน inverse นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าฟังก์ชัน inverse ก็คือการที่เรานำฟังก์ชันมาหา inverse แล้ว inverse ของมันก็ยังคงเป็นฟังก์ชันอยู่ เราจึงเรียกมันว่าเป็นฟังก์ชัน inverse สองคำมันก็เลยต่างกัน ว่า inverse ของฟังก์ชันเป็นเพียงแค่การสลับ x y แต่ว่าฟังก์ชัน inverse ก็คือฟังก์ชัน เวลาที่เอามาหา inverse inverse นั้นต้องเป็นฟังก์ชันด้วยถึงจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน inverse นะคะ โอเค ถ้าเขาถามว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้เป็นฟังก์ชัน inverse หรือไม่ นักเรียนก็ลองไปหา inverse ดู แล้วก็พิจารณา inverse ว่าเป็นฟังก์ชันไหมนะคะ ถ้าเป็นก็บอกว่าเป็นฟังก์ชัน inverse ถ้าไม่เป็นก็คือไม่เป็นฟังก์ชัน inverse นะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างกัน เขากำหนดให้นะคะ ฟังก์ชันเซตของคู่อันดับลบหนึ่งสองศูนย์ห้าหนึ่งสี่สองลบหนึ่งสามหกและสี่สามจงหานะคะ จงหาแรกเลยก็คือ inverse ของฟังก์ชันเนี่ยไอตัวเนี้ยก็คือหา inverse ของฟังก์ชันนะคะ หาสิคะก็คือเพียงแค่ทำไมเฉยๆสลับคู่อันดับใช่ไหมคะ สลับ y เป็น x สลับ x เป็น y คู่อันดับลบหนึ่งสองก็คือสองลบหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งสองแล้วก็อะไรคะหกสามแล้วก็อะไรคะสามสี่ใช่ไหม พิจารณาซิว่า inverse ของฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชัน inverse ไหม เป็นไหมคะสองห้าสี่ลบหนึ่งหกสามซ้ำไหมคะโดเมน ไม่ซ้ำถ้าไม่ซ้ำแสดงว่ามันเป็นอะไรคะ แสดงว่าเป็นเป็นอะไร เป็นฟังก์ชัน inverse นะคะ อ่า เป็นฟังก์ชัน inverse ต่อไปนะคะ เรามาหา เอฟ หนึ่ง เวลาที่เราหา เอฟ หนึ่ง เนี่ย เราพิจารณาจากส่วนไหนคะ เราต้องเอาคำตอบที่อยู่ในอะไรมาตอบ ที่อยู่ใน f มาตอบใช่ไหม ถ้าหา f inverse นะคะ หรือว่าหา inverse ของฟังก์ชันนักเรียนต้องเอา ต้องเอาในไหนมาตอบคะ อ่า ใน inverse ของฟังก์ชันมาตอบ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง หมายความว่าถ้า x เป็นหนึ่งใน f เนี่ย แล้ว y จะเป็นอะไร ถ้า x เป็นหนึ่ง y จะเป็นอะไร ตอบ x เป็นหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ y เป็นอะไรคะ y เป็นสี่เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง ก็คือสี่ เอฟ ศูนย์ คืออะไรทีนี้ตอบได้เลย เอฟ ศูนย์ คือห้า เอฟ สาม คือหกอ่ะต่อไปไปหานะคะ ไปหา inverse ของสี่นะคะ inverse ของสี่ก็คืออะไรคะ คืออะไร คือหนึ่งใช่ไหม ต้องดูในต้องดูใน inverse function นะคะ เพราะว่าเขาให้หาอ่า inverse ของฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูใน f inverse อ่า f inverse ของห้าคืออะไรคะ ก็คือศูนย์ใช่ไหม f inverse ของหกคืออะไร ก็คือสามใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตดูความสัมพันธ์สองอันนี้นะคะ f สามคือหก f สามคือหกแต่พอ f อะไรคะ f inverse ของหกคืออะไร คือสามมันผกผันกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า อ่า สมมุตินะครูบอกว่าให้นะคะ ให้ เอฟ ห้า เท่ากับลบสิบให้ เอฟ ห้า เท่ากับลบสิบเพราะฉะนั้น f inverse ของลบสิบจะเท่ากับอะไรคะ เออ จะเท่ากับห้า นี่คือความสัมพันธ์ของมันนะคะ มันผกผันกันนะ มัน inverse กัน เวลาที่เขากำหนดค่าใดค่าหนึ่งมาให้เขาอาจจะถามหานักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ บางทีนะคะ บางทีการย้ายข้าง f ไปอีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น f inverse ทันที อย่างเช่น อย่างเช่นนะครูยกตัวอย่าง อย่างเช่น f(x) เท่ากับอะไรคะ x กำลังสามลบสองเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ x สมมติว่าครูย้าย f มา มันก็จะเป็น f inverse คูณกับ x กำลังสามลบสองได้เลยนะคะ ย้ายข้าง ย้ายข้าง f ไปอีกข้างหนึ่งมันจะกลายเป็น f inverse นะ เป็นเทคนิคนะคะ เทคนิคง่ายๆ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะหา f inverse ของลบสิบได้อย่างไรนักเรียน f x เท่ากับ x กำลังสามลบสองจงหา f inverse ของลบสิบนะคะ ตรงนี้เขาไม่ได้ให้มาเป็นคู่อันดับใช่ไหม แต่เขาให้มาเป็นสมการ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหา f inverse ของลบสิบเนี่ย จาก f x เท่ากับ x กำลังสามลบสอง f x คือค่าอะไรคะ f x คือค่า y เนาะ y เท่ากับ x กำลังสามลบสอง เราจะนะคะ เราจะทำให้มันอยู่เป็น f inverse นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยน y เป็น x ใช่ไหม เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y แบบนี้เลยนะคะ แล้วต่อไปเราจะหา f inverse ของสิบ f inverse ของลบสิบ นั่นก็คือให้นักเรียนแทน x ตัวเนี้ย ด้วยอะไรเลยคะ ด้วยลบสิบเลยนะคะ แทน x ด้วยลบสิบเลย เพราะว่าเราสลับ x y เรียบร้อยแล้ว พอเราสลับครั้งที่หนึ่งมันก็คือจาก f ก็จะกลายเป็น f inverse ใช่ไหม แต่ถ้าเราสลับ x y อีกครั้งหนึ่งจาก f inverse มันก็จะกลายไปเป็นอะไรคะ ไปเป็น f เฉยๆนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเราแทน x เป็นลบสิบนักเรียนก็แทน x ด้วยลบสิบเท่ากับ y กำลังสามลบสองอ่า เราก็ลบสิบย้ายสองมาบวกนะคะ เท่ากับ y กำลังสามก็เหลือลบอะไรคะ ลบแปดเท่ากับ y กำลังสามเนาะ เพราะฉะนั้น y กำลังสามเนี่ยเท่ากับลบแปดยังไงจะได้ y ตัวเดียวคะ ตอนนี้ y มันยกกำลังสามอยู่ทำยังไงถึงจะเหลือ y แค่ตัวเดียว ถ้า y กำลังสองเราใส่อะไร ใส่รูทสองใช่ไหม เพราะฉะนั้น y กำลังสามนักเรียนก็ใส่อะไรคะ เออ ใส่รูทสามทั้งอะไรคะ ทั้งสองข้างนะ รูทสามเนี่ยจำนวนที่อยู่ในรูทรากที่สามหรือว่ารากที่คี่ติดลบได้นะคะ เพราะฉะนั้นรากที่สามของ y กำลังสามถอดรากที่สามมันก็จะเหลือ y ใช่ไหมคะ อะไรยกกำลังสามได้ลบแปดตัวที่เหมือนกันคูณกันสามตัวได้ลบแปดต้องเป็นลบอะไร ต้องเป็นลบสองเพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้เรียบร้อยแล้ว f inverse ของลบสิบก็คือลบสองนั่นเอง y ตัวนี้นะคะ y ตัวนี้พอเราสลับ พอเราสลับ x y เรียบร้อยแล้ว y ตัวนี้มันก็คือ f inverse นะคะ โอเคเนาะ อ่ะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนอาจจะยัง ยังสับสนอยู่ยังไม่ชัดเจนนะคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อมานี้เขาบอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งส่วน x บวกสามจงหา f inverse ของ x เหมือนกับการหา inverse ของความสัมพันธ์นะคะ จากนะคะจาก f(x) ที่เขากำหนดให้เนี่ยเท่ากับ สอง x บวกหนึ่งส่วน x บวกสามนะคะ สอง x บวกหนึ่งส่วน x บวกสาม f(x) คือ y ใช่ไหมคะ y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งส่วน x บวกสามนี่คือครูเขียนให้นักเรียนเห็นชัดๆเฉยๆนะคะ พอเราจะหา inverse ของมันนะคะ เราจะหา inverse เนี่ยก็คือแค่ทำไมคะ แค่สลับใช่ไหม สลับ y เป็น x สลับ x เป็น y นะคะ จาก y เท่ากับก็จะเป็น x เท่ากับอะไรคะ x เท่ากับ สอง y บวกหนึ่งส่วน y บวกสามแค่สลับ x y เฉยๆนะคะ พอสลับ x y เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นักเรียนก็จัดนะคะ จัดสมการให้มันอยู่ในรูป y เท่ากับเทอม x y เท่ากับเทอม x ให้ได้ แต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ใน y เท่ากับเทอม x มันอยู่ใน x เท่ากับเทอม y ใช่ไหมอ่าย้ายอะไรคะ ก็เป็น x ก็ย้าย y บวกสามขึ้นไปคูณ ข้างนี้ก็จะเหลือ สอง y บวกหนึ่งอ่าพอได้ สอง y บวกหนึ่งเอาเอา x คูณเข้าไปนะคะ ก็จะได้ x y บวก สาม x เท่ากับ สอง y บวกหนึ่งใช่ไหมอ่าแล้วไงอีก จะเห็นว่าตอนนี้พจน์ y มันอยู่สองที่นะคะ นักเรียนก็ย้ายพจน์ที่มี y ไปหากัน ก็จะมี x y ย้าย สอง y ไปไปลบใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีกต่อไปข้างนี้ก็จะเหลืออะไรคะหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ย้าย สาม x มามาลบใช่ไหมคะ เพราะ สาม x มันบวกอยู่เนาะ นักเรียนจะเห็นว่า y มันมาอยู่ข้างเดียวกันแล้วทำไงจะได้ y ตัวเดียว ใช้ความรู้เรื่องการ การอะไรคะ ดึงตัวร่วมใช่หรือไม่ พอเราดึง y ออกมา อ่า มันก็จะได้ y มันก็จะได้ y คูณกับอะไรคะ x ลบสองเท่ากับหนึ่งลบ สาม x เราอยากได้ y เราก็ย้าย x ลบสองไปทำไม ไปทำไมคะ ไปหารนะคะ อ่า นี่คือ y ตัวนี้คือ f inverse แล้วนะคะ y ตัวนี้คือ f inverse แล้ว เพราะฉะนั้น F inverse ของอะไรคะ อ่า f inverse ของ x ก็คือ คืออะไรหนึ่งลบ สาม x ส่วน x ลบสองได้เลยนะคะ ได้เลย เพราะเขาให้หา f inverse ของ x อ่า เหมือนกับที่เราทำหาอะไรคะ inverse ของความสัมพันธ์นั่นแหละเหมือนกันเลยนะคะ นักเรียน ก็คือพอเราพอเราสลับ x เป็น y สลับ y เป็น x แล้ว เราก็จัดอะไรคะ จัดสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอม x ซึ่งค่า y นั่นน่ะมันก็คือ f inverse นะคะทำไมมันถึงเป็น f inverse เพราะว่าเราสลับแล้วตั้งแต่ทีแรก เพียงแค่เราจัดสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอม x ให้ได้แค่นั้นเอง อ่าเราไปดูที่แบบฝึกหัดเนาะ แบบฝึกหัด ข้อหนึ่งนี้ง่ายมากนะคะ นักเรียนถ้าเขาถามหา f inverse เมื่อเขากำหนด f มาให้เป็นคู่อันดับ นั่นก็คือ ตอบเลยค่ะ เซตอะไรคะ คู่อันดับหนึ่งสามก็กลายเป็น อ่าสามหนึ่งสองหนึ่งก็ หนึ่งสองสี่สองก็ สองสี่ถามว่า นะคะ ถามว่า inverse ของฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชัน inverse ไหม เป็นฟังก์ชัน inverse ด้วยนะคะ เป็น ฟังก์ชัน inverse โอเคนะคะ นี่ง่ายเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปดูข้อสองเขากำหนด f(x) มาให้ แล้วให้นักเรียนหา f inverse นะคะ เพราะฉะนั้นจาก f(x) ก็คือ y y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งอ่ะ หา f inverse ก็คือเปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y แล้วก็จัดสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอม x แสดงว่าย้ายอะไรมาบ้าง ย้ายอะไรไปเพื่อให้เหลือ y ตัวเดียวเนี่ย ย้ายอะไรไปบ้างคะ ข้างนี้มีอะไร มี x ย้ายอะไรมา ย้ายหนึ่งมา ย้ายหนึ่งมาลบเหลืออะไรคะ เหลือสอง y ใช่ไหม แต่เราต้องการ y ตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายอะไรมา ย้ายสองมา หารนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยตอบได้แล้ว เพราะว่ามัน y เท่ากับเทอม x เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น f inverse ก็คืออะไรคะ x ลบหนึ่งส่วน สองนั่นเอง โอเคนะคะ ทันไหม ต่อไปนะคะ ต่อไปไปแล้วนะ ข้อสาม ข้อสามดูข้อสามสิ จาก f x เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่ง f x คือ y ใช่ไหมคะ นักเรียนที่ครูเขียนให้เห็นก็คือแบบว่าให้นักเรียนเห็นชัดๆนะคะ อ่า x ลบหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่ง อันนี้คือเรายังไม่เปลี่ยน x y ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเราก็เปลี่ยนหา f inverse ก็คือเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ก็จะได้ x เท่ากับ y ลบหนึ่งส่วนสอง y บวกหนึ่ง แล้วก็จัดสมการเหมือนเดิมค่ะนักเรียนทำเหมือนเดิมเลย ก็เอาอะไรคะ เอาสอง y บวกหนึ่งเนี่ย ขึ้นไปคูณกับ x ข้างนี้ก็จะเหลือ y ลบหนึ่ง ตรงนี้แหละสำคัญมากครูไม่รู้ว่านักเรียนอะนะคะ จะสามารถที่จะแก้สมการได้ดีไหมนะคะ แล้วเราก็เอา x คูณเข้าไป ใช่ไหม มันก็จะได้อะไรคะ x คูณสอง y ก็ได้สอง x y บวก x คูณหนึ่งก็เป็น x เท่ากับ y ลบหนึ่ง เห็นพจน์ y แล้ว ย้ายพจน์ y ไปหากัน ก็จะเป็นสอง x y ย้าย y ไปลบ ข้างนี้เหลือลบหนึ่ง แล้วก็ย้าย x มาลบนะคะ ดึงตัวร่วมใช่ไหม ดึงตัวร่วม เพราะว่าเราอยากได้ y ตัวเดียว มันก็จะเป็น y คูณกับสอง x ลบหนึ่ง เท่ากับลบหนึ่งลบ x ยังไม่เสร็จนะคะ ต่อไปแสดงว่า y เท่ากับอะไรคะ ลบหนึ่งลบ x ย้ายสอง x ลบหนึ่งมาหาร นี่ เพราะฉะนั้น f inverse ก็คือนะคะ ลบหนึ่งลบ x ส่วนสอง x ลบหนึ่งนั่นเอง โอเคนะ อ่าปึ๊บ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 ไม่รู้เข้าใจไหม เราเรียนแล้วนะคะ นักเรียนเราเคยเรียนแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ มันทำเหมือนกันค่ะทำเหมือนกัน ถ้าหา inverse ก็คือสลับ x y แล้วก็จัดสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอม x เดิมๆนะคะ เดิมๆซ้ำเดิมทำแล้วทำอีก ต่อไปข้อสี่ ไปดูข้อสี่ ข้อสี่ทำอย่างไรไปแล้วนะ ข้อสี่นะคะ อ่าข้อสี่ fx เท่ากับ root x บวกหนึ่ง fx คือ y นะคะ y เท่ากับ root x บวกหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะแปลงร่างมันเป็น f inverse ก็เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y ใช่ไหม ทีนี้จัดสมการนักเรียนจะเห็นว่า มันติด root อะ y มันติด root ทำยังไงคะ มันถึงจะไม่ติด root ยกกำลังสองทั้งสองข้างเนาะก็เป็น x กำลังสองเท่ากับ root y บวกหนึ่งยกกำลังสองใช่ไหมคะ พอยกกำลังสองปุ๊บอะไรหายคะ root หายก็จะเหลือ y บวกหนึ่งอันนี้ก็เป็น x กำลังสองใช่ไหม แล้วก็ย้ายอะไรมา ก็ย้ายหนึ่งมาหนึ่งมาลบนะคะ ข้างนี้ก็จะเหลือ y ได้แล้ว y เท่ากับเทอม x เพราะฉะนั้น f inverse ก็คือ คืออะไรคะ x กำลังสองลบหนึ่งนั่นเองอ่าโอเคไหม ต่อไปทันไหมคะ ต่อไปข้อสองนะคะกำหนด fx มาให้แล้วให้นักเรียนหา f inverse ของหนึ่งนะคะ เราก็การที่เขากำหนด fx แล้วให้เราหา f inverse เนี่ย นักเรียนต้องสลับ x y ก่อนใช่ไหม นักเรียนถึงจะไปแทนหนึ่งได้ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ fx ก็คือ y เนาะ y เท่ากับ root x แล้วก็ลบสาม f inverse ก็คืออะไรคะ เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y แล้วก็แทน เราหาอะไรคะ f inverse ของหนึ่งใช่ไหม เราก็แค่แทนอะไรคะ แทน x เป็นอะไรนั่นเอง แทน x ตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นหนึ่งใช่ไหมอ่าก็จะได้หนึ่งเท่ากับ root y ลบสามก็ย้ายสามมาทำไมคะ ย้ายสามมาบวก ก็เป็นสี่ทำไง root จะหายไป ก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างใช่ไหมสี่ยกกำลังสองเป็นอะไรคะสิบหก root y กำลังสองก็เหลือ y ตัวเดียว เพราะฉะนั้น y เท่ากับสิบหกเพราะฉะนั้นตอบได้เลย f inverse ของหนึ่งก็คือสิบหกนั่นเอง ง่ายไหมคะ ถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้ก็คือขั้นแรกสลับ x y ก่อน แล้วก็แทนค่า x ตามที่เขาให้เราหา อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ ที่เหลือจะให้นักเรียนไปทำเอง อีกสักข้อหนึ่งเนาะ ข้อสามนะคะเขาบอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก สาม x ลบสาม โดยที่ x น้อยกว่าศูนย์จงหา f inverse ของหนึ่งอ่ะหาเป็นตัวเลขเหมือนเดิมกำหนด f(x) มาให้แล้วก็ให้หา f inverse เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำการสลับ x y ก่อนนะคะ มันก็จะได้อะไรเนี่ย จาก f(x) นะคะ หาเลยนะ f inverse นะ หาเลยนะคะ f(x) ก็คือค่า y เนาะครูก็เลยเปลี่ยน y เป็นอะไรคะ x เท่ากับเปลี่ยน x เป็น y กำลังสองบวก สาม y ลบอะไรคะ ลบสามใช่ไหมคะ แล้วต่อไปเขาให้หาอะไร หา f inverse ของหนึ่งอ่ะโอเค f inverse ของหนึ่งก็คือแทน x เป็นอะไรเลย แทน x เป็นหนึ่งตัวนี้ก็คือหนึ่งเท่ากับ y กำลังสองบวก สาม y ลบสามนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นสมการพหุนามดีกรีสองนะคะ ถ้าการแก้สมการพหุนามเนี่ยนักเรียนต้องแยกตัวประกอบใช่ไหม ก่อนที่จะแยกตัวประกอบนักเรียนต้องทำไมคะทำให้ข้างใดข้างหนึ่งมันเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็เลยย้ายหนึ่งไปให้ข้างนี้เป็นศูนย์นะคะ ย้ายหนึ่งไปทำไมคะ เออ ย้ายหนึ่งไปลบนะคะ ลบสามลบหนึ่ง มันก็จะได้ศูนย์เท่ากับ y กำลังสองบวก สาม y ลบอะไร ลบสี่ใช่ไหม แล้วเราก็มาแยกตัวประกอบนะคะ แยกตัวประกอบปึ๊บปึ๊บนะคะ y คูณ y ได้ y กำลังสอง อะไรคูณกันได้ลบสี่บวกกันได้สาม สี่กับหนึ่ง สี่กับหนึ่งอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบ สี่เป็นบวกเนาะ หนึ่งเป็นลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้พอเราแยกตัวประกอบได้แล้วนักเรียนแสดงว่า y เท่ากับอะไรคะ y บวกสี่แสดงว่า y เท่ากับลบสี่นะคะ y ลบหนึ่งแสดงว่า y เท่ากับหนึ่งใช่ไหม แต่เขาบอกว่าให้เอาค่าที่มันน้อยกว่าอะไร น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ เอาค่าที่มันน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้น เอาอะไรมาตอบ เอาลบสี่มาตอบ จากเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ เพราะฉะนั้น f inverse ของหนึ่งก็คือลบสี่นั่นเองนะคะ ก็คือลบสี่นั่นเอง แบบนี้ โอเคนะคะ ส่วนข้อสี่นักเรียนก็ลองไปทำดู ข้อสี่มันเป็นเงื่อนไข เงื่อนไขคือ เนี่ยนะคะ คือค่า x เดี๋ยวอ่า แนวทางให้นิดนึง คือค่า x เป็นสิบกับ x เป็นอะไร x เป็นสามคือเอาเงื่อนไขตรงเนี้ยนะคะ มาช่วยว่าเราจะใช้เงื่อนไขข้อใด จะใช้เงื่อนไขข้อใดอย่างเช่น x เป็นสิบเนี่ย x เป็นสิบมันเข้าสู่เงื่อนไขอะไรคะหนึ่งหรือสองเขาบอกว่าหนึ่งลบสอง x นะคะ เราจะใช้เงื่อนไขนี้ก็ต่อเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสองแต่ตัวแรกเขาให้ x เป็นสิบแสดงว่ามันเข้าสู่เงื่อนไขหนึ่งหรือเงื่อนไขที่สองคะหนึ่งใช่ไหมอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรคะ เงื่อนไขที่หนึ่งโดยการหา f inverse ของตัวนี้ แล้วค่อยมาหา f inverse ของสิบอ่ะต่อไปอะไรคะสามเนี่ยสามมันเป็นยังไงสามเข้าสู่เงื่อนสามเนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับลบสองหรือว่ามันน้อยกว่าลบสองคะสามมากกว่าหรือเท่ากับแสดงว่ามันเข้าสู่เงื่อนไขอะไร เงื่อนไขที่หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็หาหา f inverse ของเงื่อนไขที่หนึ่งแล้วก็มาหา f inverse ของสิบกับ f inverse ของสามแล้วก็เอามาบวกกันแค่นั้นเองนะคะ แค่นั้นเองโอเคเนาะข้อสี่กับข้อห้าลองไปทำมา ว่าที่เราเรียนมาเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปแก้ปัญหาได้อย่างไรนะคะ